โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนลงแรงแบบเดิมนะทุกคนแต่รอบนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่ skin ปืนนะบางคนอาจจะพูดแบบเอ้ยพี่พี่มี skin ปืนนะอะไรแบบนี้นะผมก็จะมาเล่นให้ดูนะเลยว่า คือต้องบอกก่อนอย่างนี้ครับทุกคนว่า skin ปืนมันสำคัญนะทุกคนผมไม่เถียงเลยว่ามันสำคัญแต่ มันไม่สำคัญที่สุดละกันนะทุกคนคือไม่มี skin ปืนเนี่ยเราก็ ก็เล่นได้นะทุกคนมันก็มีปืนอื่นที่แบบไม่ต้องใช้ skin ปืนก็แรงนะทุกคนอย่างกอซ่า เอ ซี แปดสิบ อะไรประมาณนี้ลูกซองก็ซองชาร์จอะไรประมาณนี้ทุกคนโอเคนี่ผมก็ถอดให้หมดเลยนะเว้ยทุกคน นี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะคือก็อย่างที่บอกไปครับว่า skin ปืนมันสำคัญจริงนะทุกคนแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่มี skin ปืนเนี่ยแล้วเราจะไม่สามารถขึ้นแดงได้นะเว้ยมันขึ้นได้นะทุกคนเอออาจจะไม่ได้ถึงทุกตาหรอกทุกคนแต่ก็แต้มบวกแหละผมว่าถ้าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะมี skin ปืนที่แบบ สัก skin สอง skin เลยนะทุกคนถ้าขนาดนี้เนี่ยผมก็ว่าน่าเป็นผู้เล่นมือใหม่เลยนะหรือไม่ก็สมัคร ไอ ดี ใหม่นะถ้าไม่มี skin อะไรแบบนี้เลยนะก็น่าจะมี skin ที่เขาแจกฟรีหรือแบบสุ่มได้บ้างเช่าบ้างอะไรแบบนั้นนะผมก็มี skin ที่เช่าด้วยนะไม่ใช่ถาวรทั้งหมดเลยนะเว้ยโอเคเจอไวด้วยไงประเด็นอะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนซึ่งเมืองที่ผมจะลงก็แน่นอนครับคือบ่อโคลนนะเป็นเมืองหลักที่ผมลงเลยสำหรับด่านนี้นะทุกคน โอเค ก็ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะทุกคนเพราะว่าผมเอานกมาเลยนะผมเชื่อว่าผมก็ลงถึงพร้อมกับเขานี่แหละแล้วต้นเกมเนี่ย เขาเรียกว่าไงหลายๆคนจะไม่มีเกราะนะทุกคนซึ่งก็ skin ปืนเนี่ยก็มีผลน้อยมากๆนะในช่วงต้นเกมอันนี้ก็มีระดับหนึ่งแหละแต่เขาเรียกว่าไงอะมีกับไม่มีเนี่ย ความห่างมันห่างกันน้อยมากเลยนะในช่วงต้นเกมเพราะว่าไม่มีเกราะนะทุกคนเออแล้วก็สามารถลากหัวเขาได้หรือแบบยิงปกติก็จะแตกอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะ damage ปืนปกติเนี่ยก็แรงอยู่แล้วนะ ปืนอยู่นู่นเลยวะทุกคนโอ้โหเจริญละเดี๋ยวผมขอเก็บเกราะก่อนโอเคหนีกันนะทุกคน สวยโอ้โหเก็บกระสุนไม่ทันไม่เป็นไรนะ โอเคเขาน่าจะไล่ยิงผมอยู่ตอนนี้เดี๋ยว โอเคได้ปืนแล้วครับทุกคนผมพร้อมแล้วตอนนี้ โอเค สวย เราไล่ล่าคนแล้วทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามีเกราะแล้วมีปืนชาร์จแล้วเนี่ยเราวิ่งไล่เลยนะเพราะว่าเราเกิดใหม่ได้อีกรอบนึงนะทุกคนอย่างที่บอกไป โอ้ยหน้ามาดิ ผมไม่มีคนโนเลยนะมา อุ้ยโหนึกว่าจะไม่แตกนะ โอเค เก็บยาก่อนนะ เมื่อกี้ผมนึกว่าจะไม่แตกอยู่เขายิงผมแรงแบบงงเลยนะเว้ยจากเมื่อกี้เหมือนเขายิงไม่โดนมาอยู่ก็ยิงแรงเฉยเลยนะ โอเคแล้วเสียงคนอีกแล้วว่ะไหนวะ เสียงเท้าอีกแล้วนะ น่าจะซ้ายปะทุกคน อุ้ยด้านหลังก็มี ซ้ายแหละผมว่านะเดี๋ยวขอขอพันยาก่อนนะคนอะไรก็ช่างมันเลยนะอุ้ยคนยิงกัน มาดิโอ้ยยังไง โอ้เขายิงแตกแล้วนะ ว่าเขาน่าจะเห็นผมแหละมาดิ ว่าเขาอยู่ในนี้แล้วนั่นไง โอ้สิเพื่อนผมไม่กล้าวิ่งเข้าชาร์จทุกคนเพราะว่าเขาเป็นลูกซองนะ โผล่ไหม เขาไม่โผล่ทุกคน อยู่ไหนเพื่อน โอ้โหไม่อยู่แล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปไหนแล้วทุกคนฝั่งนี้ก็มีคนอีกนะทุกคนคนโคตรเยอะเลยว่ะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเขายิงกัน โอเคผมต้องไปแจมละ แต่ก็อย่างว่าแล้วผมไม่ค่อยมั่นใจในปืนเท่าไหร่นะเพราะแบบเขาเรียกว่าไงลูกซองกับปืนลูดนะทุกคนมันวัดกันไม่ได้อยู่แล้วนะ โอเคผมก็มีลูกซองมาดิ โอเค ลูกซองหนึ่งแล้วด้วยนะ มา ไปเกาะแล้ว ไอ้วอลไม่มีว่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไร น่าอยู่ด้านบนเนี่ยทุกคนนี่ไงมาดิ เป่ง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 โอ้โหไม่แตกเฮ้ย ผมว่าเขาน่าแตกโอ้โหเลือดเหลือตั้งครึ่งหนึ่งนะทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้แต่ไม่เป็นไรทุกคนอย่างที่บอกเราเกิดได้อีกครั้งหนึ่งนะ นี่มาแล้วเขาเรียกว่าฟื้นจากความตายอะไรอย่างนี้นะ โอเคซึ่งเอาจริงเนี่ยผมสามารถไล่คิวได้เว้ยผมสามารถทำให้ได้ได้แบบเจ็ดแปดคิวได้เลยนะแต่ผมจะทำให้ทุกคนดูว่าแบบเออมันก็เน้นอันดับได้เว้ยมันก็แบบเราก็สามารถเล่นได้ที่หนึ่งได้นะแต่คิวเราก็อาจจะน้อยนิดนึงนะทุกคนอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่าไงมันก็ต้องแลกกันนะถ้าใครอยากคิวเยอะมันก็อาจจะเสี่ยงที่แบบตายเร็วหน่อยถ้าคิวน้อยก็โอกาสได้ที่หนึ่งมันก็จะสูงกว่าอะไรประมาณนี้นะทุกคน โอเค สวยอัพเกาะไม่มีปืนแล้วนะทุกคนอะไรครับเนี่ย โอ้โหฟาร์มาสซึ่งถ้าไม่มี skin อ่ะผมแนะนำนะ อย่าเล่นเลยนะคนฟาร์มาสเนี่ยนะคือแบบโอ้โหมันมันกระสุนมันสายเกินไปนะผมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงทุกคนแต่ก็อย่าเล่นนะอุ้ยเขายิงผมหรือเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเขายิงผมหรือเปล่าวิ่งหนีกันทุกคนช่างมันผมไม่อัพเกาะแล้วนะ โอเค อยากได้ปืนลูดสักกระบอกเนี่ยทุกคนโอเคได้ลูกซองซองพกด้วยนะไม่ใช่ซองแบบซองยาวเลยแบบนี้นะ เอาคนยิงกันทุกคนอุ้ยวูดเพเกอร์ก็เล่นได้ทุกคนโอเคเราได้ปืนลูดละผมก็เปลี่ยน เอ็ม โฟร์ ก่อนนะทุกคนเพราะ เอ็ม โฟร์ ไม่มี skin นี่คือแบบโคตรเบาเลยนะ บวกกันเสร็จแล้วเหรอทุกคนอุ้ยยังไงผมยิงหัวเขาได้เนี่ย เรียบร้อยนะ <laughs> ผมว่าเขาน่าจะหัวร้อนนะทุกคนแบบอะไรวะกูบวกชนะแล้วเจออะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> กำลังจะแลกของนะทุกคนซึ่งก็นี่แหละเป็นหนึ่งเหตุผลที่แบบหลายๆคนพลาดรวมถึงตัวผมด้วยนะเวลาจะแลกของเนี่ยก็ ดูเหลี่ยมดีๆนะทุกคนว่าจะแลกมุมไหนอะไรยังไงนะเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะโดนยิงหัวได้แบบนี้แหละนะทุกคนโอเค คนก็ไม่น่ามีแล้วว่าทุกคนยังมีอยู่วะผมอยากจะไปเปิดคลังแสงทุกคนว่าทันป่ะตรงนู้นนะ <laughs> ผมว่าน่าจะทันแหละถึงไม่ทันก็แบบอาจจะเจ็บนิดนึงนะทุกคน โอเคเพราะว่าเราจะไปเอาเกาะสี่ไปเอายาอะไรแบบนี้นะ ของเราก็แบบไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แล้วก็ปืน อาร์ พี จี เนี่ยผมแนะนำให้เก็บนะทุกคนเพราะว่าเขาเรียกว่าไงมันเจาะ ice wall ได้เร็วมากเลยนะบางทีหนึ่งนัด ice wall ก็ร้าวแล้วนะทุกคน โอเคเผื่อมีกอซ่าอะไรให้เราเล่นด้วยนะคนในเขาเรียกว่าไงใน คลังแสงนี้นะ ตู้ก็มีรถก็มีนะทุกคนคือแบบชิลแล้วนะตอนเนี้ยยังไงผมก็ไม่แตกแน่นอน โอเค เอ็ม โฟร์ สาม โอ้โหอยากเล่นว่ะทุกคนแต่ผมไม่มี skin นะถ้ามี skin นี่ผมจะเลือกโดยที่ไม่ลังเลเลยแบบอุ้ยเมื่อกี้กอซ่า โอเคกอสามอุ้ยยากองใหญ่ สวย เอ็ม โฟร์ สาม แล้วทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะเราเล่นกอซ่าดีกว่า นี่นะครับทุกคนปืนกอซ่านี่คือหนึ่งในปืนที่แบบไม่มี skin ก็แรงนะเว้ยเดี๋ยวทำไมผมเก็บไม่ได้วะ ผมทิ้งก่อน คือยากองใหญ่เนี่ยก็พยายามเก็บไว้เยอะๆนะทุกคนคือแบบพันทีเดียวเต็มอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะหรือสองคลิปที่แล้วไม่รู้นะก็ลองย้อนไปดูเอาแล้วกันนะครับทุกคน โอเค มีคน เขายิงผมเหรอหรือยิงคนในบ้าน ทุกคนในบ้านก็มีว่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคนเราไม่ต้องรีบเลยนะยาเราเยอะนะคนผมย้ำหลายครั้งแล้วว่าแบบการเล่นบางทีเนี่ยเราไม่ต้องรีบเลยนะเว้ยแล้วเขาขับรถโอเคขับไปเถอะเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวผม ฟาร์มมาตรงนี้แล้วกันนะ ยาผมก็น่าจะยังไม่ได้เอามั้งทุกคนยาฟรีนะ โอเคถ้าในนี้มีคนที่พีคเลยนะ <laughs> วิ่งเข้ามาแบบหน้าซื่อตาใสอะไรแบบนี้เลยนะว่าผมจะออกไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว scope สี่ โอเค ผมต้องรีบเจาะแล้วครับทุกคน โอเคกอซ่า ไอ้เจาะช้าอย่างวะเฮ้ยโอเค แต่อย่างที่บอกครับทุกคนยาเราเยอะยังไงเราก็ไม่แตกนะ แต่ก็อาจจะเจ็บนิดนึงแหละ ก็อย่างที่บอกครับทุกคนอันนี้ผมเน้นอันดับให้ทุกคนดูด้วยซึ่งถ้าทุกคนอยากให้ผมเน้นคิวเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ด้วยนะทุกคนผมก็จะมาทำแบบไล่คิวให้ดูนะเพราะว่ามันก็ทำได้จริงๆนะทุกคน เออแต่ก็การเดินเกมหรือแบบเขาเรียกว่าไงแต้มการบวกแรงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะทุกคนถ้าเราไล่คานเนี่ยโอกาสตายมันก็จะสูงกว่าที่บอกนะทุกคนแต่ถ้าเรา จะเน้นอันดับเนี่ยคิวมันก็จะน้อยแบบนี้แหละครับทุกคนคือแบบสิบห้าคนแล้วผมยังคิวได้แค่สองคิวเองคือผมว่าเต็มที่ก็ห้าคิวแหละนะเกมเกมนี้ วงก็ไกลด้วยทุกคนวงนี้เราต้องรีบเข้าเลยนะเพราะว่ามันแรงมากๆเลยนะคือแบบวงตอนนี้เนี่ยทั้งแรงทั้งเร็วนะคนดังนั้นเนี่ยเราก็รีบเข้าวงไปเลยครับทุกคนไม่ไม่ต้องไปสนใจว่าว่าใครจะยิงอะไรเพราะว่าเรามาเน้นอันดับนะคลิปคลิปนี้เนี่ย โอเค แล้วตรงน้ำเนี่ยทุกคนก็ดูไว้ด้วยนะระวังมีคนยิงหลังหรือแบบมีคนดักหน้านะก็ระวังไว้ด้วยนะทุกคนผมเคยโดนดักไปแล้วรอบนึงนะ อ้าวอยู่ๆก็หยุดวิ่งอะไรวะเนี่ย ตัวละครผมเหนื่อยหรือเปล่าวะทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็มีบ้านที่แคมป์ตรงหน้าด้วยทุกคนเห็นปะเดี๋ยวผมซูมให้ดูตอนตัดต่อนะ โอเคเราก็น่าจะแคมป์ได้แหละผมว่า เพราะอย่างที่บอกเน้นอันดับจริงๆนะผมจะแบบพยายามเลี่ยงการบวกให้ได้มากที่สุดนะผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดไปกี่ครั้งแล้วนะว่าผมเน้นอันดับเนี่ย โอเคมีคนยิงกันด้วย บ้านหลังตรงนี้แหละครับคนที่เราจะแคมป์นะ โอเค ทุกคนเขาเห็นผมไหมวะเห็นแหละสภาพนี้นะมาดิ อู้ โอเคเราวิ่งเข้าบ้านดีกว่านะอย่างที่บอกเรามาแคมป์นะเฮ้ยกับระเบิด อุ้ยกับแตกทุกคน โอเค ผมก็ไม่มีกับระเบิดทุกคนถ้ามีกับระเบิดนี่คือแบบชิลเลยนะ แต่ไม่มีไงเลยโดนไปเมื่อกี้นะ <laughs> โอเคยาก็จะหมดแล้วว่ะทุกคนยาน้ำก็ไม่มีเลยนะ แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะทุกคนถ้าเรามีเก็บเสียงเนี่ยเรายิงแบบแจมได้หมดเลยนะเว้ยเรายิงได้รอบทิศเลยนะถ้าเรามีเก็บเสียงแต่นี้เราไม่มีก็ ไม่เป็นไรนะทุกคน เอ้ยเมื่อกี้คนเหรอ ไม่ใช่ หรือใช่วะ ตาฝาดแต่ตรงนี้แหละคนจริงๆนะ ถ้าคนอย่างที่บอกถ้าเรามีเก็บเสียงเนี่ยเราจะแจมได้หมดเลยนะเว้ยแต่เราไม่มีเก็บเสียงนะแล้วก็พยายามเก็บตัวนิดนึงนะทุกคน หรือถ้ามั่นใจว่าอุ้ยคนเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมขอยิงคนนี้ก่อนนะเขาน่าจะมาแลกของให้คนผมน่ายิงหัวเขาได้อยู่ โอ้โหเขาใต้วอลปิดว่ะเราเจาะเลยนะมาดิ อุ้ยคนแรงดูทุกคนนี่ขนาดไม่มี skin นะเนี่ย มาดิเป้ง เขาได้วิ่งออก มาดิเรียบร้อยทุกคนขนาดไม่มี skin นะดอกละสามสิบเจ็ดอะทุกคนคิดดูดิ คือเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรวะ ลืมไปแล้วนะ <laughs> คือถ้าเรามั่นใจว่า ศัตรูไม่ขึ้นมาชาร์จเราเนี่ยเราก็ยิงได้เลยนะเว้ยถ้าเราไม่มีเก็บเสียงนะโอเคตามปิดเลยนะคนไม่ต้องเสียดายไอ้วอลนะไอ้วอลเราเยอะนะเดือนหน้านี้ก็มีมาดิเขาเห็นผมแล้ววะมาดิ มาดิ มาดิโคตรเจ็บ มาดิเขาแตกยังวะ ไม่ใช่ชื่อขึ้นนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเขาหรือเปล่านะ โอเคเราลองโยนระเบิดไปก่อนอุ้ยแล้วผมกระโดดลงไปทำไมวะเนี่ย โอเคไม่น่ามีแล้วมั้งทุกคนโอ้โหเอฟเฟกต์ระเบิดผม คือที่ผมไม่ถอด skin ระเบิดเนี่ย ก็เพราะผมคิดว่ามันคงไม่มีผลอะไรหรอกมั้งทุกคนเออมันคงไม่ใช่แบบระเบิดบวก damage สองอะไรอย่างงี้มั้งนะ <laughs> เขาจะแตกอะไรคนแตกไม่แตกไม่รู้นะผมวิ่งมาเก็บของอุ้ยคน อะไรวะเนี่ยคนโคตรเยอะเลยว่าตรงไหนอะด้านบนเหรอหรือด้านล่างวะผมไม่เห็นเลยว่ะ โอเค ice wall เราเยอะนะ ไม่ต้องกลัวเว้ย เอาไหม ตรงไหนน่าจะด้านบนนะ แต่ก็ช่างเถอะครับทุกคนเรามาเก็บของกันนะ โอเคเราต้องเก็บยาครับทุกคนยาแล้วก็ของแต่งปืนอะไรทั้งหลายนะ ถ้ามีนะทุกคนโอ้โห ice wall โคตรเยอะทุกคน วงก็มาแล้วนะยาครับทุกคน หายาด่วนเลยอุ้ยมีแม็กซ์เร็วช่างมันทุกคนเอายาน้ำก่อน อุ้ยวงก็แรงทุกคนดูดิผมต้องรีบไปนะ ช่างมันเลยทุกคนเก็บได้แค่ไหนแค่นั้นนะแต่เราจะเน้นไปที่ยานะเว้ย โอเคคนเหลือสี่คนแล้วนะ สวยโชคดีที่ยาน้ำเขาเยอะนะทุกคนถ้ายาน้ำเขาไม่มีเนี่ยผมน่าจะแตกแล้วนะ สี่คนครับทุกคนตอนนี้น่าอยู่ฝั่งนี้หมดเลยปะ มีรถด้วยปะสามคนครับทุกคน ตรงนี้หมดเลยนะตอนนี้เนี่ย โอเค เฮ้ยถ้าแบบนี้เนี่ยโอกาสได้หนึ่งของเราโคตรเยอะเลยนะเว้ยทุกคน คือแบบเราสามารถยิงแจมกับเขาได้เลยนะเว้ยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ข้างในนะเอ้ยเขายิงกันแล้วทุกคน เนี่ยเป็นลูกซองวัดกันนะรอบนี้เนี่ยเอ้ยยิงได้วะ เฮ้ยไม่โดน โอ้เขารู้ตัวแล้วทุกคน อ้าวผมปล่อยเขาหน่อยทำไมวะ ไม่ว่าเขาจะออกมายิงนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับทุกคนไอ้บอลเราเยอะนะเอาไป เราก็ตั้งแล้วถอยนะทุกคนตั้งแล้วถอยก่อนนะเพราะว่ามันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงเว้ยโอเค ถอยก่อน อุ้ยเดี๋ยวสับสโคปทำไมวะ โอเคตั้งแล้วถอยนะ แอบตรงหลังบันไดนี่ดีกว่าทุกคนผมว่า เมื่อเขาบวกกัน โอเค แอบตรงนี้ได้อยู่ทุกคน รอครับทุกคนรอเขาบวกกันนะแล้วเราจะค่อยไปแจมทีหลังนะ นี่เขายังไม่รู้เลยว่าผมอยู่ตรงนี้นะ โอเคเอ้ยเขายิงกันแล้วจังหวะนี้แหละทุกคนไหนเพื่อน เอ้ยไม่โดน โอ้โหหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ โอ้อะไรบ้างวะเนี่ยระเบิดเอาไปโอ้ยเกือบแตกเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนปืนโคตรแรง โหไม่โดนว่ะ เอาไประเบิดอีกสามลูกนะเอาไป เอาไปไม่รู้โดนหรือเปล่าไม่โดนเลยเนี่ยคนที่ผมโยนไปเนี่ย เอาไป เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำเราเยอะนะทุกคน ตรงไหนวะโอ้ยยังไงมาแล้วนะ มาดิเราระเบิดปัดเลยนะโอ้ยยังไงเราเห็น mark เลยนะ เอาไป ไม่น่าโดนเหมือนทุกคนผมว่าจังหวะนี้ลูกซองโคตรเจ็บทุกคนชาร์จเลยนะจังหวะนี้ โอเคไม่ต้องกลัวนะคนชาร์จเลยวัดเลยมาดิ เรียบร้อยโอ้โหทุกคนดูดิ หันผมยิงเขาเจ็บขนาดนั้นนะเขาหันมาสวนผมเม็ดเดียวเลือดเหลือเจ็ดสิบสี่เลยอะแล้วเนี่ยครับทุกคนอย่างที่บอกคือเน้นอันดับนะเว้ยก็ได้ที่หนึ่งแบบ เขาเรียกว่าไงอะค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สู้ชีวิตมากกว่าที่ผมคิดนะ โอ้ทุกคนเกือบขึ้นแรงแล้วอีกนิดเดียวโอ้โหถ้าผมแบบอีกสักตัวสองตัวเนี่ยขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ โหดูดิเสียดายว่ะก็วันนี้ครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเว้ยอยากให้ผมมาสอนไต่แรงค์ใน แบบฉบับไหนอีกก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับทุกคน